เราจะไปดูรายงานสั้นๆนะครับเกี่ยวกับที่มีดีที่ชายแดนใต้ โดยวันนี้จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมในหัวข้อใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
ยิ่งปลูกต้นไม้เราก็ซับคาร์บอนเราก็ช่วยทำให้โลกเนี่ยลดความร้อนลง
ใช้แล้วใช้อีกเป็นการลดภาวะโลกร้อนได้อีก
ใบไม้ต้นไม้ที่เราเอามาวางบนผ้าเนี่ยเราสามารถนำไปเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ได้ อย่างน้อยอ่ะเราก็ไม่ได้ทำลายธรรมชาติ
ได้ใช้ทรัพยากรคุ้มค่ามากค่ะ
บี ซี จี เนี่ยจริงๆก็คือมันเป็นธุรกิจสีเขียวที่มีการหมุนเวียน การหมุนเวียนของธุรกิจสีเขียวเนี่ยคือคือเราต้องทำทุกอย่างเนี่ยให้มันเริ่มกลับไปหาจุดเริ่มต้นได้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อจะไม่ให้มันเป็นเวสเลย เนื่องจากไม้ยางพาราเนี่ยความมีคุณค่าของเขาคือความหมุนเวียนของเขามาเข้าสู่โรงงานเนี่ยมันก็จะใช้ได้ทั้งหมดกิ่งรากก็เอาไปให้กับโรงไฟฟ้า ส่วนของลำต้นก็เอาไปให้โรงเฟอร์นิเจอร์ ก็จะเอาไปทำเครื่องเรือนเครื่องใช้แล้วก็ไปทำเป็นของที่ระลึก แล้วก็ทำไปเป็นเชื้อเพลิง
เดิมค่ะคนในชุมชนตาชีก็คือนำน้ำยางสดมาขายกับพ่อค้าคนกลางเพราะเราต้องขายตามที่กำหนดก็มีทำเป็นขี้ยางยางก้นถ้วยนะคะก็ขายราคาก็ยังต่ำอยู่ก็เลยมีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มของยางพาราจากที่เราขายน้ำยางสดเราก็เอามานำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลังจากที่เราแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เราก็จะได้ราคาเพิ่มกว่าที่เราขายน้ำยางสดสี่เท่าตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เราจะนำยางพาราผสมกับพลาสติกขึ้นรูปเป็นยางคำเปาแล้วออกมาเป็นเส้นเรียกว่าเส้นยางธรรมชาติแทนเส้นหวายเทียมขึ้นรูปเป็นกระเป๋าสีสันจะโดดเด่นแล้วก็เวลามองในตัวผลิตภัณฑ์มันจะมีสีที่เด่นชัดกว่าพวกพลาสติกเส้นมันก็จะไม่บาดมือด้วยนะคะในอนาคตมันก็ย่อยสลายได้แต่มันก็มีความคงทนหลายปีเหมือนกันนะคะตรงนี้
แรงจูงใจจากการที่เราเคยทำผ้าพันย้อมมาแล้ว สีที่เราใช้เป็นสีธรรมชาติ อย่างนั้นเราก็รักษาสิ่งแวดล้อมได้ สีจากพืชที่เราใช้ในงาน Eco Print หลักๆนะครับ ก็จะมีครั่ง มีฝาง มีขมิ้น มีดาวเรืองนะครับ แล้วก็มีคราม สีธรรมชาติเนี่ยเราก็ยังวนกลับมาใช้ได้อีก ใบไม้ที่เราต้มเพื่อสกัดเราสามารถนำมาตากแดด เก็บไว้ใช้ในการต้มสีครั้งต่อไปได้ หลักๆก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่ ผ้าชิ้นนะครับ ผ้าพันคอ หมวกกระเป๋า เสื้อผ้าสำเร็จรูป เสื้อผ้าแฟชั่น ที่เหมาะสำหรับวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานครับ
ก็เมื่อก่อนเราซื้อมะพร้าวแล้วก็เรามาปอกแล้วก็มาตอกคั้นแล้วก็ขายกะทิเมื่อก่อนเขานิยมไปรองน้ำยางปัจจุบันก็เอากะลาไปทำแปรรูปเป็นของตกแต่งอันนี้มูลค่าการแปรรูปนี่เยอะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะก็มีชามก๋วยเตี๋ยวกระบวยทัพพีโถข้าวถ้วยกาแฟโคมไฟกระปุกออมสินเอาผงมาทำครีมอาบน้ำแล้วก็สบู่ก้อนค่ะก็ลองทำดูแล้วก็ขายไปได้รับผลตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
คุณค่าของการใช้ซ้ำเนี่ยจะทำให้วงจรเนี่ยของการดำรงชีวิตของเราเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืน สร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้
สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส